สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวงานปืนยิงปลานะครับ มีทั้งตัวราคาถูกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวงานย้อมราคาถูกนะครับ ชุดหน้าจะเป็นแกนสแตนเลสแบบนี้นะครับ ตัวราคาถูกนะครับ ตัวนี้ราคา 2,200 รวมส่งนะครับ รวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ เก็บเงินปลายทางเพิ่มค่าจัดส่ง 200 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ แต่ว่าเพิ่มค่าจัดส่ง 200 บาทนะครับ นี่ครับใครที่อยากได้แบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่กล้าโอนนะครับ <laughs> ก็ ส่งแบบเก็บเงินปลายทางได้นะครับ นี่ครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับID Line ตอนนี้น่าจะแอดไม่ได้นะครับ น่าจะยากนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ทาง Line ก็ไปทาง Facebook ช่างคิวก็ได้นะครับ นี่ครับ Facebook ช่างคิวก็พิมพ์ให้เต็มนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับมาดูตัวงานกันนะครับ มันจะมีชุด 2,500 ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2,200 นะครับ ตัวใส่แกนสแตนเลสนะครับเนี่ย จะเป็นไกระบบไกมี safe นะครับ ระบบไกกล่องมี safe นะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ มี safe นะครับ ส่วน ชุด 2,500 จะเป็นปีกค้างคาวนะครับ เป็นชุดปีกค้างคาวนะครับ เนี่ยครับ ชุดหน้าจะเป็นปีกค้างคาวแบบนี้นะครับ ส่วนไก ชุดหน้าเป็นแกนสแตนเลสตัวนี้จะอยู่ที่ 2,200 นะครับ ราคานี้นะครับรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ เก็บเงินปลายทางเพิ่ม200 บาทนะครับ ตามที่บอกไปลายสวยๆทุกตัวนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวไล่ให้ดูทีละตัวเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ลายใหญ่นะครับ ลายสวยมากนะครับ ลายแต่ละฝั่งก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ สวยงามทุกตัวนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวแกนสแตนเลสด้านหน้านะครับ ชุดนี้ ราคา 2,200 นะครับ นี่ครับ ให้ดูมิติงานด้วยนะครับ ด้านหน้า ฝั่งนี้นะครับ พอดีมือนะครับกำคอ กระชับมือพอดีนะครับ ไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะครับ พอดีมือเลยนะครับ ยิงง่ายนะครับ ชุดนี้ชุดงานไม้สนนี้จะเป็น ชุดที่ใช้งานดีมากนะครับหนึ่งเลยนะครับ น้ำหนัก เรื่องน้ำหนักเบานะครับ ถือได้ทั้งวันนะครับ ก็เวลาที่ผมไปยิงก็ส่วนมากจะใช้ตัวงานไม้สนนะครับ ไปยิง ถ้าไปยิงจริงๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปก็ส่วนมากจะเอางานไม้สนไปยิงนะครับ เพราะว่ามันไม่หนักนะครับ เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ ถือ รอยิงปลานะครับ ก็จะไม่หนักนะครับ ถ้าเป็นแกนสแตนเลสด้านหน้ามันก็จะยิ่งเบานะครับ มันจะไม่หนักปลายนะครับ ก็ยิงง่ายนะครับ นี่ครับให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าฝั่งนี้จะเห็นลายหรือเปล่านะครับ ลายมันจะสวยทั้งสองข้างเลยนะครับ แต่มันอาจจะมองไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้ มันมืดนะครับ ก็ตามเนื้องานเลยนะครับ ปีกนะครับ ถ้าจะใส่เป็นปีกสแตนเลสก็ใส่ได้นะครับ นี่ครับผมจะให้ดูงาน ตัวเป็นปีกนะครับ ตัวนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นใส่สแตนเลสก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งต่างหากนะครับ ก็คิดตามราคาอุปกรณ์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อยู่ที่ 2,500 นะครับ ตัวนี้ไอ้ 2,200 นะครับ ตัวนี้ แกนสแตนเลสนะครับ แล้วก็มีงานอีกหลากหลายรูปแบบนะครับ add ไลน์หรือว่าทักมาทาง Facebook เลยนะครับ สนใจสอบถามตัวไหนมีให้หมดนะครับ แล้วก็งานพันท้ายด้วยนะครับ ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เพจช่างคิวนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เพจช่างคิวนะครับ แต่ในการติดต่อจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ ไว้สำหรับติดตามผลงานนะครับในเพจ ในการติดต่อข้อความเพจจะขึ้นช้ากว่า Facebook นะครับเวลาส่งข้อความเข้ามาถ้าส่งมาในเพจมันก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็จะไม่ได้ตอบนะครับ บางทีมันก็จะไม่เห็นนะครับ มันจะขึ้นช้านะครับ เวลาเราส่งรูปก็ยากนะครับ แนะนำให้มาทาง Facebook นะครับ แล้วก็ LINE นะครับ LINE เดี๋ยวจะแก้ไขนะครับ ให้มัน เพิ่มเพื่อนได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเพื่อนมันเยอะมันต้องไปไล่ลบเพื่อนออกนะครับใน LINE นะครับ แล้วก็วันหนึ่งมันมีคนแอดมาเยอะนะครับ มันก็จะจำกัดนะครับ ช่วงไหนที่มีคนแอดไลน์มาเยอะๆมันก็จะเข้ายากหน่อยนะครับ ทางไลน์ นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ